นี่คือเรื่องจริงอินประเทศไทย ที่นี่มีแต่ม็อบ รัฐบาลห่วยแตก แต่เราก็ต้องสู้ เพื่อนำรัฐบาลกลับมา นำภาคโดยใหม่ มันถึงเวลาแล้วที่เราต้องต่อสู้กับรัฐบาลสุดเยียวยา และนำรัฐบาลกลับสู่ประชาม็อบเกิดใหม่ นายกห่วยแตก ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่า ประเทศไทยกำลังเน่าขนาดไหน ใช่ไหมล่ะ อยากติดคุกหรือไง แล้วนายยังอยากจะไปอยู่อีกใช่ไหมล่ะ รู้ทั้งรู้น่ะ ตอนนี้พวกเราเหล่าม็อบกำลังจะจัดการกับเหล่ารัฐบาลอันเน่าเฟะ และกอบกู้รัฐบาลให้กับประชาชน ตลอดเจ็ดปีที่ผ่านมา เขานั้นได้ทำให้ประชาชนเดือดร้อนและตกทุกข์ได้ยาก เขาผู้นั้นคือ ลุงตู่ เราม็อบขอประกาศไว้ตรงนี้ ว่าพวกเราจะเอารัฐบาลกลับคืนมา และขับไล่มันออกไป